เออ นี่มีคนถามถามคำถามนี้บ่อยจริงๆนะฮะ แล้วก็มีคนสงสัยบ่อย คือของมันเยอะขึ้น ร้านมันใหญ่ขึ้น
อืม
ยอดมันเยอะขึ้น แล้วลูกค้าเยอะขึ้นจริงไหมครับ
จริงค่ะอันนี้จริง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
คือว่าบางคนเขากลัวไงแบบว่าเฮ้ยค่อยๆลงดีกว่า กลัวของเยอะแล้วขายไม่ได้มันจมทุน คุณคุณแบงค์คิดเห็นยังไงครับ
เรื่องนี้เหรอคะ
อืม
มันก็แล้วแต่ความคิดคนนะ แต่ว่าถ้าของเราก็คือ
อืม
ถ้ายิ่งมีของเยอะ มีของให้เลือกเยอะ ลูกค้าก็ยิ่งเยอะไปด้วย
อืมอืมอืม
อืม
ร้านของชำเราเป็นกรณีอย่างนี้เลย
ใช่มาที่เดียวคือจบเลย อา
อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอเมืองตำบลสแกซำนะครับ วันนี้มาเปิดร้านแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล นะครับ ซึ่งร้านนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นแพ็กเกจขายส่ง ขายปลีกได้ด้วย แล้วก็มีของจับราคา แล้วก็ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเนี่ยลูกค้าท่านนี้เคยมีประสบการณ์เปิดร้านของชำมาก่อนด้วย เป็นร้านค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาสัมภาษณ์ท่านเจ้าของร้านกันนะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเปิดร้าน ยี่สิบ บาท แล้วทำไมมันต้องเป็น location ตรงนี้ แล้วทำไมต้องเป็นของทัดดาวคำถามที่หลายๆคนอยากรู้ เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์ท่านเจ้าของร้านกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ท่านเจ้าของร้านนะครับขออนุญาตแนะนำตัวกับผู้ชมหน่อยครับ
ก็สวัสดีค่ะ ก็เรียกง่าย ๆ ค่ะ เรียกว่าแบงค์ก็ได้ค่ะ <chuckles> ใช่
คุณแบงค์เนาะอืม
เป็นเจ้าของร้านแบงค์ยี่สิบสโตร์ค่ะ
คุณแบงค์นะครับเป็นเจ้าของร้านนี้ผมถามแรกเคยทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ แล้วก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเปิดร้านอะไรไหมมาก่อน
ก็ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้ทำงานโรงงาน
ทำงานโรงงาน
ทำงานโรงงานมา ใช่ค่ะ แล้วก็เจอพิษเศรษฐกิจช่วงโควิด ก็เลยกลับมาเปิดร้านของชำอยู่บ้านค่ะ
โรงงานที่ไหนอะคุณแบงค์
โรงงานอยู่สมุทรปราการค่ะ
โรงงานอยู่สมุทรปราการครับคุณแบงค์เป็นอะไรมาก่อนนะครับพอพอบอกเราได้ไหม
ทำเกี่ยวกับ อ่า พวงมาลัยรถยนต์
อืมเป็นเกี่ยวกับอะไหล่ยนต์
ใช่ ใช่ค่ะ
พิษเศรษฐกิจทำให้ต้องกลับมาอยู่บ้าน
ใช่
ไม่รู้ทำอะไรมาเปิดร้านร้านอะไรครับ
ใช่ค่ะ เป็นร้านของชำค่ะ ร้านน้ำขิงมาร์เก็ต
ร้านน้ำขิงมาร์เก็ตร้านของชำนี่ตอนเปิดมาคุณแบงค์เปิดมาได้กี่ปีแล้วครับ
ใช่ค่ะ เปิดมาได้ สาม ปีแล้วค่ะ
แต่ร้านของชำมันก็ใช้ทุนเยอะนะคุณแบงค์
ใช่ค่ะ
ปกติเราทำงานประจำเราเอาเอาทุนตรงไหนมาครับ
ก็เอาทุนมาจากการทำงานประจำ ก็เก็บมา แต่ว่าช่วงแรกที่เปิดร้านของชำเนี่ย เราเปิดแค่เล็กๆ
อืม
ก่อน
ครับ
อืม พอขายได้กำไรเราค่อยขยายเรื่อย ๆ ค่ะ
อืม
อืม
ตอนแรกนี่มันไม่ใช่อย่างที่ผมเห็นนี่ใช่ไหม
ใช่ <chuckles>
มันเล็กกว่านี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เงินลงทุนครั้งแรกเยอะไหมครับ
ไม่เยอะค่ะ ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสนแต่ทุกวันนี้ร้านใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ขายทุกอย่างเลย
ขายทุกอย่างค่ะ ของสดก็มี
ของส่งก็มี
ใช่
มีอะไรบ้างครับที่ร้าน
ของสดของ ซี พี ไส้กรอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้
ลูกค้าก็เลยเยอะนิดหนึ่ง
ใช่ไหม
<chuckles> ใช่
เพราะว่าแต่ก่อนร้านร้านของชำมันก็จะมีแต่ขนมพวกเอ่อเครื่องครัวแหละพวกแบบเครื่องปรุงเนาะแล้วก็น้ำเป็นหลักแต่ของเรานี่จะมีของสดด้วย
ใช่ ของสดด้วย แล้วก็สินค้าการเกษตร
สินค้าการเกษตรด้วยเหรอครับมีมีอะไรบ้างครับ
ใช่ อย่างเช่น พวกปุ๋ย พวกอาหารสัตว์ พวกผัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปุ๋ยอาหารสัตว์ผักมีหมดเลย
อืมใช่ ใช่ มีหมด
ขายทุกอย่าง <laughs> ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างค่ะ <chuckles>
โอเค อ่ะคำถามต่อมาฮะ รู้จักร้านยี่สิบได้ยังไงครับ หมายถึงว่าไม่ได้ว่ารู้จักร้านทัดดาวได้ยังไงนะครับ รู้จักร้านยี่สิบได้ยังไง ในในประเทศไทยเนี่ย เคยเป็นลูกค้ามาก่อนหรือว่าอะไรยังไงครับ
ก็ปกติเคยชอบเข้า ชอบเข้าอยู่แล้วร้าน ยี่สิบ เพราะว่ามันราคาถูก
ครับ
ค่ะ ก็เข้าบ่อย
เข้าร้านยี่สิบอยู่แล้วจำได้ไหมครับ เข้าร้านยี่สิบครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
โอ้โฮ นานมากค่ะ <chuckles> ใช่
นานมาก
นานมากเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้ว
ตั้งแต่เด็กๆโอ้
ใช่ ตั้งแต่เด็ก ๆเลย
แสดงว่าร้านยี่สิบมันก็มีมาตั้งนานแล้ว แต่เวลาจะไปซื้อตอนเด็กๆนั้นไปซื้อที่ไหนครับ
ต้องไปซื้อในเมืองค่ะ จะมีเฉพาะในตัวเมือง
ในเมือง ในตัวเมือง
ใช่
คือของเราก็มันอำเภอเมืองจริงแหละ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองถูกไหม
ใช่ค่ะห
ต้องต้องวิ่งเข้าไปอีก
ใช่
อืม โอเคครับ รู้จักร้านยี่สิบจากการเป็นลูกค้าแหละเนาะ ลูกค้าประจำร้านยี่สิบเลยแหละเข้าบ่อยนะ
ค่ะ
แล้วปกติไปซื้ออะไรอะไรร้านยี่สิบก่อนจะมาเปิด
ก็ถ้าเด็ก ๆ ก็จะซื้อพวกของเล่น <chuckles>
ของเล่น อ่า
แต่พอเปิดร้านขายของชำอะค่ะ เราก็จะไปซื้อพวกเครื่องครัวอะไรมาเสริมในร้านด้วย
อ๋อ
ใช่
มันบวกราคาได้เหรอคุณแบงค์ บวกได้ แล้วก็มองหาโอกาสไป
<chuckles>
แล้วก็มาใส่ใส่ไว้ในร้าน บวกราคาเอา อ๋อ โอเคเลยนะ ไอเดียดี คำถามต่อมาครับ เราเห็นร้านแบบนี้ละ แต่เชื่อเลยว่าไม่มีใครนะที่ลงทุนเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ศึกษาก่อน ทีนี้ก็เลยจะเป็นคำถามที่ว่าก่อนมาเปิดเนี่ย คุณแบงค์ได้ศึกษานะครับ หาความรู้ยังไงนะ เราลงทุนเยอะ เราก็ต้องกลัวเป็นปกติว่า เอ๊ะ มันจะขายดีไหม มันจะอะไรยังไงไหมครับ ศึกษาจากช่องทางไหนมาก่อนบ้างครับ
ถ้าศึกษาก็เราใช้เวลาศึกษา สาม เดือน search ในยูทูบอะค่ะ
อืม
อืม search ทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ก็ขึ้นของทัดดาวมาเลยใช่
สามเดือนเลยเหรอฮะ สามเดือนนี่คือดูทุกวัน ดูเป็นประจำเลย
ดูทุกวัน ดูทุกคลิป <chuckles>
ทุกคลิป
ใช่ค่ะ
ของผมนี่มีประมาณห้าสิบหกสิบคลิปแล้ว
ใช่ ก็ไล่ดูทั้งหมดเลย
โอ
จนเรามั่น้ใจว่า เออ ของทัดดาวนี่แหละดีแล้ว ดีที่สุด
อ๋อแต่พูดถึงว่าเวลาตอนเราศึกษามันก็ไม่ได้มีของทัดดาวเจ้าเดียวหรอก
อืม
มันจะต้องมีเจ้าหนึ่งสองสามแหละ หลายเจ้ามาก แล้วเจ้าคนอื่นได้เข้าไปดูมั้งไหมครับ
เจ้าอื่นเข้าไปดูค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ลงคลิปเยอะขนาดนั้น เราก็เลยเข้าไม่ถึงเขา
เข้าไม่ถึง
เออ <chuckles>
อ่า เข้าไม่ถึงครับครับ
แล้วก็พวกสินค้าของเขาเหมือนจะมีไม่เยอะเท่ากับของทัดดาวนะคะ
อ่าก็พูดง่ายๆว่าดูคลิปของทัดดาวเราเชื่อมั่นทัดดาวแล้วแล้วอะไรล่ะครับที่มันเป็นตัวที่แบบเฮ้ยตัดสินใจเลือกทัดดาวนี่แหละนะครับ
ใช่ ก็แพ็กเกจของทัดดาวด้วย
อืม
ใช่ กับทุนของเรา
อืม
<chuckles> ก็เลยตัดสินใจได้ง่ายเลย อืม
แต่พูดถึงทุนคุณแบงก์ก็เยอะนะ <laughs> เพราะนี่มันก็แพ็กเกจใหญ่สุดของเราแล้วนะ
<chuckles> ค่ะ
ตอนแรกเห็นไซส์ S M L อะไรพวกนี้ทำไมไม่เอาไซส์เล็กๆมั่งอะครับ
ก็ชอบอะไรใหญ่ ๆ อะค่ะ <chuckles>
ทำอะไรต้องใหญ่นะ คนถึงจะเยอะนะ ขายดี เหมือนร้านของชำเรา ถูกไหมครับ
ใช่
เวลาของครบก็ขายดีใช่ไหมครับ
ของครบคนก็เข้าเยอะคนเขาก็เลือกเข้าร้านเรามากกว่า
อืมอืมอืม เออ นี่มีคนถาม ถามคำถามนี้บ่อยจริงๆนะฮะ แล้วก็มีคนสงสัยบ่อย คือของมันเยอะขึ้น ร้านมันใหญ่ขึ้น
อืม
ยอดมันเยอะขึ้น แล้วลูกค้าเยอะขึ้นจริงไหมครับ
จริงค่ะอันนี้จริง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
คือว่าบางคนเขากลัวไง แบบว่า เฮ้ย ค่อยๆลงดีกว่า กลัวของเยอะแล้วขายไม่ได้ มันจมทุน คุณ คุณแบงค์คิดเห็นยังไงครับ
เรื่องนี้เหรอคะ
อืม
มันก็แล้วแต่ความคิดคนนะ แต่ว่าถ้าของเรา
อืม
ก็คือถ้า ยิ่งมีของเยอะ มีของให้เลือกเยอะ ลูกค้าก็ยิ่งเยอะไปด้วย
อืมอืมอืม
อืม
ร้านของชำเราเป็นกรณีอย่างนี้เลย
ใช่ มาที่เดียวคือจบเลย อา
อ๋อ ฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมเราไม่ได้จบแค่ของชำแต่เราเป็นเหมือนซูเปอร์แล้วมั้งตอนเนี้ย <laughs> มีทุกอย่าง
อืม ใช่
อ๋อ ครบจบในที่เดียวนะฮะ อ่ะ ฉะนั้นก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ยืนยันแล้วว่าของเยอะขายดีนะ ของครบขายดีนะครับ ต่อมานะครับ ตัดสินใจเลือกทัดดาวแล้วจากเพราะว่าเออแพ็กเกจเนาะกับราคามันโอเคนะครับ แพ็กเกจมันสวยเนาะ หลังจากที่วางเงินมัดจำกับทัดดาวแล้ว ทัดดาวมาจัดการนู่นนี่นั่นให้นะครับ รู้สึกบริการเราเป็นยังไงครับ ประทับใจอะไรบ้างครับ
ก็บริการ บริการดีมากเลยค่ะแล้วก็ทำงานรวดเร็วด้วย
ขอบคุณครับ
จัดของสวยด้วยเป็นระเบียบ
แต่ของสวย
ด้วย
เป็นระเบียบด้วย
ใช่ ถ้าจัดเองนี่คือรกแน่นอนค่ะ
อ๋อจัดของสวยเป็นหลักแล้วตั้งแต่โทรไปเลยนะฮะอ่าจนพนักงานดำเนินการให้นะครับ
ใช่
มีคนโทรมาหาน่าจะหลายคนไหม
อืม หลายคนค่ะ
น้องผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างนะครับอ่าพนักงานบริการเป็นไงบ้างครับ
บริการดีค่ะ เขาให้คำปรึกษาดีด้วย
อืม
ใช่
ท่านไหนครับ พอบอกได้ไหม
ก็ท่านไหนบ้างไม่รู้ แต่ว่าคุยกันใน LINE ใช่ <chuckles>
คุยกันเลยโอเคเนาะป้ายก็ออกแบบร่วมกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ออกแบบร่วมกัน
สินค้าพนักงานโทรมาอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ เขาก็ถามตลอดว่า ต้องการสินค้าไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆเลือกได้เนาะ
อา เลือกได้ เลือกสินค้าได้
อืมโอเคเลยนะ มีอะไรอยากฝากถึงคนที่อยากเปิดร้านแบบคุณแบงค์บ้างครับ
ก็ถ้าสำหรับคนที่สนใจก็อยากให้ศึกษาดี ๆ ค่ะ
อืม
แล้วก็แนะนำเลยก็เป็นของทัดดาว เพราะของทัดดาวดีมาก <chuckles>
โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
ดีจริง
ต้องดูแบบห้าสิบหกสิบคลิปแบบคุณแบงค์ไหม
ๆค่ะ ถ้าดูก็ดีนะ <chuckles>
<laughs> ดูดูเยอะขนาดนั้นจริงๆเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ดูไปเรื่อยๆเลยเนาะอ่าอยากฝากฝากถึงก็คือว่าอยากให้ศึกษาเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลือกดีๆเนาะ
ใช่
อ่าถ้ามีคนสนใจอ่าอยากมาซื้อของที่ร้านคุณแบงค์ต้องเดินทางมายังไงครับ แล้วก็ติดต่อที่เบอร์อะไรครับอ่าร้านร้านยี่สิบก่อน
ก็ถ้าจะมาที่ร้านนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ถนนเส้นบุรีรัมย์-ประโคนชัย
ครับ
ถ้าออกจากตัวบุรีรัมย์เนี่ยจะเจอสี่แยก อ่า เสม็ดโคกตาล ก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ปากทางจะเป็นอนามัยโคกตาล
ครับ
ก็ตรงมาประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ เจอโรงเรียนวัดบ้านสะแกซำ ก็เลี้ยวขวาค่ะ ตรงมาประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะเจอร้านแบงค์ยี่สิบสโตร์
อ๋อบ้านโรงเรียนบ้านสแกซำที่อยู่ปากซอยฝั่งตรงข้าม
ใช่
ถ้ามาจากทางฝั่งนู้นจะอยู่ซ้าย แล้วเราต้องเลี้ยวขวาเข้าซอยมาถูกไหมครับ
ใช่
เข้ามาลึกไหมครับ จนเจอแยกอีกทีตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เจอแยกอีกที ร้านก็จะอยู่ซ้ายมือ
ใช่
มาจากทางอื่นได้อีกไหมครับ
ตรงแยก จากทางอื่นเหรอคะ จากทางอื่นก็จะเป็นทาง
ถ้าสมมุติ สมมุติเขามาจากทิศนู้นกัน
ทางสุรินทร์ ก็จะเป็นทางสุรินทร์ค่ะ
ครับ
ถ้ามาจากทางสุรินทร์ก็จะเจอบ้านสวายจีก
ครับ
ก็ตรงเข้าหมู่บ้านเลยค่ะ ก็จะเจอวงเวียนเป็นวงเวียนยักษ์ ก็ตรงมาเรื่อย ๆ ประมาณ สอง กิโลเหมือนกัน ก็พอมา สอง กิโลแล้วจะเจอโรงเรียนวัดบ้านสะแกซำ ก็ให้เลี้ยวซ้ายลงมาเลย ก็ตรงมาประมาณ
อืม
สองร้อย เมตร ก็จะเจอร้าน
อืมครับ
อืม
แต่ผมสังเกตง่ายๆนะ ตอนผมมา ปักโรงเรียนมาเลี้ยวเข้ามาเลยถึงเลย
<chuckles>
ง่ายดีนะครับโรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนวัดบ้านสะแกซำค่ะ
โรงเรียนวัดบ้านสแกซำนะครับแล้วถ้ามาตรงเนี้ยสมมุติว่าอยากแวะไปร้านของชำด้วยต้องไปยังไงครับ
ก็ถ้ามาถึงร้าน ยี่สิบ แล้วเลี้ยวซ้ายไปประมาณ ร้อย เมตร ก็จะเจอร้านของชำ
อ่าแล้วสามารถติดต่อคุณแบงค์ได้ที่เบอร์อะไรบ้างครับ
เบอร์ติดต่อจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก
เผื่อใครอยากมาซื้อส่งต่อเนาะเอาไปขายต่อนะครับผมโปรโมทไปแล้วอันนี้ยินดีเนาะคุณแบงค์เนาะ
ยินดีค่ะ
ให้แวะเข้ามาซื้อส่งได้เลยเนาะ
ค่ะ
ครับยังไงก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณแบงค์มากที่ให้เกียรติสัมภาษณ์นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ